ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราก็มีเครื่องเรือทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดเครื่อง และช่วงเวลาที่รอคอยก็จะได้มาถึงแล้วเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ทั้งหนึ่งร้อยแปดเครื่องและเราจะสตาร์ทในสามเกาะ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 ให้แน่นเลยนะเกาะให้แน่นเลย
อ่า เออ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 
ผมเตรียม
สาม
กออยู่กออยู่
ตัวเกมเตรียมตัวเกมแคสแล้วเนี่ย
สอง เอ้ยเดี๋ยว save ก่อนเนี่ย
Save save
โอเคใช่ไหม สามสองหนึ่ง อ่ะต้องขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Raft อย่างเป็นทางการผมสตีฟล็อกแปดในตำนานนะครับตอนนี้เนี่ยผมจะมาทำการทดลองบางอย่างนะคุณผู้ชมคือการทดลองนี้มันจะมีอยู่ว่าใน Raft เนี่ยการที่เราจะล่องเรือหรือล่องแพไปข้างหน้าเนี่ยมันต้องใช้แรงลมใช่ไหมฮะต้องใช้เขาเรียกว่าใบเรืออ่ะพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยจนกลางๆเกมหรือใกล้จะจบเกมครับเขาจะให้บูปินในการทำเครื่องเรือแบบนี้มาซึ่งเครื่องเรือแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องเรือแบบว่าใช้พลังงานคล้ายๆรถไฟแบบเผาเผาถ่านหรือว่าใช้ เชื้อเพลิงที่มาตามท่อนะครับเผาไหม้แล้วก็มันก็จะกวักกวักน้ำแบบเนี้ยนึกออกไหมมันก็จะหมุนไปข้างหน้าแล้วก็กวักน้ำแล้วเรือมันจะแล่นไปได้นะครับคุณผู้ชมคงจะนึกภาพกันออกแต่ว่านี่ครับคุณผู้ชมเขาเขียนไว้ว่าเครื่องยนต์หนึ่งอันเนี่ยจะเท่ากับความเร็วหนึ่งร้อยบล็อกนะฮะซึ่งยิ่งยิ่งเราเพิ่มเครื่องไปมากเท่าไหร่เรือก็จะแล่นเร็วเท่านั้นเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้ผมใช้พลังงานเป็นไม้ก่อนแล้วกันนะนี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ
โอ้โห
ยัง
เอายังเหรอ
อ๋อ
รีบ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 
ตกใจหมด
เดี๋ยวผมจะลองลองสตาร์ทเครื่องดูนะคุณผู้ชม
เออ
นี่อันนี้คือเราสตาร์ทเครื่องแล้วแล้วเรือมันก็จะแล่นไปข้างหน้าด้วยความเร็วประมาณนี้นะครับ เห็นไหมคุณผู้ชม แต่ว่าเรามีข้อสันนิษฐานบางอย่างที่แบบว่าอยากจะรู้ครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อนเราอยากรู้ว่าถ้าเรามีเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเครื่อง เรือจะแล่นเร็วขนาดไหน ซึ่งผมและทีมงานคุณภาพทุกคนนะครับอดหลับอดนอนจนตาดำเป็นหมีแพนด้าหลังจากโปรเจกต์ร้อยวันเราก็ได้เพิ่มมาอีกร้อยวันเต็มๆครับคุณผู้ชมเพื่อฟาร์มเครื่องเรือ
ทำเรือ
เครื่องเรือมันใช้ส่วนประกอบของเหล็ก metal ingot นะครับแล้วก็ไม้แล้วก็พลาสติกเอ่อเชือกอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วเราจะต้องทำการต่อเรือไปข้างหลังเพื่อจะดูว่าความเร็วของเรือเนี่ยมันจะเร็วเท่าไหร่นะฮะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะตอนนี้เนี่ยที่เราลงคลิปเนี่ยเรากำลังจะทำโปรเจกต์ร้อยวันเกี่ยวกับ Raft นะครับใครที่อยากจะดูโปรเจกต์ร้อยวันก็ตอนนี้น่าจะยังตัดไม่เสร็จนะฮะถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ดูดูคลิปนี้ไปก่อนนะครับใครที่อยากติดตามรับชมเนี่ยสามารถติดตามรับชมได้ที่ช่อง Berserker Game เลยนะโอเคเราจะทำการวางเครื่องเรือนะครับไว้ด้านหลังของเรือแบบนี้เราก็จะต่อด้านหลังเรือแบบนี้นะครับอย่างนี้แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวสิยังยังไม่ใช้ไม้
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวก่อน
เอาเหรอ
แหมตอบสนุกอยู่คนเดียวเลย
อ่าแล้วเราก็จะไปเอาเครื่องเรือคือคือฟาร์มมาเยอะมากจริงครับคุณผู้ชมแบบใช้เวลาแบบโคตรนานโอ้ในในการกว่าจะฟาร์มเครื่องเรือได้แล้วไม่พอฮะคุณผู้ชมเราต้องใช้ไม้กับพลาสติกเพื่อต่อเรืออีกแล้วไม่พอครับเราต้องใช้ไม้เพื่อใส่เครื่องเรือให้เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเชื้อเพลิงครับ
เชื้อเพลิง เชื้อเพลิง
เชื้อเพลิง
อืมเพราะว่าถ้าเราใช้เชื้อเพลิงรูปแบบอื่นเนี่ยมันจะมันจะกินพลังงานเยอะมากเปลืองมาก
เปลือง พลังงานชีวิตเรา <chuckles>
โอเค พลังชีวิตพลังพลังงานคนด้วยครับโอเคอันนี้เราน่าจะนี่ไปเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันวางให้มันสวยๆนะครับอยากรู้ว่ามันจะไปเร็วขนาดไหนแบบผมปื๊ดไปเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออจะจวดขนาดไหนเราก็จะโอเค
จวด ๆ เหรอ?
วางไว้ตอนนี้มีเพิ่มอีกสี่เครื่องแล้วนะแล้วเราก็จะใส่ไม้ให้เป็นเชื้อเพลิงก่อนนะครับ
ว้าว มันยอดเลยครับ
แล้วเราจะลองสตาร์ทเครื่องดูว่าอ่าที่สตาร์ทเครื่องเนี่ยมันสามารถควบคุมเครื่องตรงนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องปรับทิศทางไปข้างหน้าก่อนอ่าโอเคเอ้ยคนที่อยู่ตรงบนเรือสตาร์ทเครื่องหน่อยครับ
ใครอยู่บนเรือ อ๋อ ผมเหรอ โอเค ๆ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 
<chuckles> อยู่บนเรืออยู่คนเดียว
โอเคคือ
เฮ้ยได้
เออ
เครื่องทำงานได้นะครับก็แสดงว่า work ละโอเคหยุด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 
ตั้งกล่องแป๊บหนึ่ง โอเค ๆ หยุดให้ ๆ
อ่ะคราวนี้เนี่ยเราก็จะต้องต่อนะครับต่อแล้วก็วางเครื่องเรืออ่ะทุกคนทุกคนใครว่างก็วางเครื่องเรือฝั่งหนึ่งได้เลยนะช่วยกันครับช่วยกันช่วยกันวางเครื่องเรือผมก็อยากรู้ว่ามันจะไปเร็วแค่ไหนไงความคิดผมอะว่ามันแบบว่า
แต่ที่แน่ ๆ สิ่งที่ผมรู้อย่างหนึ่งนะ
คือ
Frame rate สี่สิบ แล้วครับ
โอ้โหมันเป็นเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วครับเรื่องนี้
ผมเริ่มกระตุกแล้วนะ
เริ่มกระตุกแล้วครับ
โอ้โหมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะดูครับ
เจกนี้ อาจจะอยู่ไม่ถึงจบนะครับ
<laughs>
<chuckles> อาจจะเหลือแค่คนบางคนนะ <chuckles>
เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ต้องกินน้ำกินอาหารก่อนนะ
เอ หน้าเรือเรียบร้อย
อย่าลืม
<laughs> อย่างเยอะ
อย่าลืมเติมเชื้อเพลิงด้วยนะครับแผนก คิว ซี เชื้อเพลิง
โอ้โฮ
โอเค
อะไรวะเนี่ย <laughs>
เราก็นับจากอีกฝั่งหนึ่ง
เราใช้ไม้เติมเชื้อเพลิงใช่ไหม?
ใช่ครับใช้ไม้เติมเชื้อเพลิงเลยครับเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าไอ้เหี้ยงงเนี่ย
ใช่ใช่ งงงง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าก็คือสามสิบแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามีทั้งหมดสามสิบเครื่องแล้วผมกลัวฉลามกัดมากเลยอะไม่ใช่อะไรนะ
คุณอย่าพูดสิ มันเป็นลาง
อ๋อเข้าป่าอย่าพูดถึงเสืออะ
ใช่ เดินทะเล เดินหน้า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันมันวางสลับกันปะเนี่ยใช่ไหม
อย่าพูดถึงฉลาม <chuckles> ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันหมุน
สลับด้านกันปะเนี่ย
มันหมุน เดี๋ยว
ส
เอาละ
มันก็ เดี๋ยวมันปรับ
สลับด้านอะไรวะ
เดี๋ยวมันปรับ ได้ ไม่เป็นไร
ไหนวะสลับด้านคืออะไร
แค่สองข้างนี้มันวางวางไม่เหมือนกันดิ
วางขนานกัน
ใช่ไหม
มันจะวางเหมือนกันได้ไงเพราะว่ามันหันใบออกคนละข้างไง
ใช่มันคนละทาง
อ๋อแล้วมันต้องปรับทิศทาง
อืม ใช่ปรับทิศทางไปข้างหน้าไงปรับทิศทางแบบนี้
เหมือนกันปะ
เนี่ยปรับทิศทางแบบนี้โอเคเดี๋ยว
ผมไปเอาไม้เพิ่มแป๊บ
เออเดี๋ยวผมจะต้องไปเอาไม้กับพลาสติกเพื่อต่อเรือเพิ่มนะครับคุณผู้ชมมันมันมันฟาร์มยากมากครับมันใช้ของแบบเยอะเยอะจริงๆในการทดลอง
ใช่ แล้วก็ใช้เวลา
ในการทดลองควายควายของเราเนี่ยฮะ
มันอาจจะไม่ไปก็ได้
ใช้
ใครจะไปรู้
ใช้แรงงานเยอะมากเพราะฉะนั้นก็เห็นแก่ความพยายามของพวกเรานะครับคลิปนี้เนี่ยผมขอเยอะหน่อยแล้วกันขอ สามพัน ไลค์ฮะคุณผู้ชมพอจะเป็นไปได้ไหมสำหรับการใช้ชีวิตเอ่อสี่สิบแปดชั่วโมงของเราที่ผ่านมานะครับในการฟาร์มไม้แล้วก็ฟาร์มพลาสติกแล้วก็ฟาร์มเหล็กนะครับขุดไปไม่รู้ตายไปกี่คนต่อกี่คนนะตอนนี้เดี๋ยวขอไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอพี่แมนมีอะไรให้กินไหม
ในตู้ไงตู้มีเปล่าล่ะ?
เออคุณครับคุณครับน้ำผึ้งเลยถ้าไม่มีอะไรกินจริงๆคุณขึ้นไปดาดฟ้าเรือมีอยู่ห้าจานเลือกเอาเลย
<chuckles>
โอเคแล้วเรือเป็นสีชมพูด้วยนะฟุ้งฟิ้งจัด
คุ้น ๆ นะ ใครทำไว้ก็ไม่รู้
ขอจานหนึ่งแล้วกันนะเออจะได้ทำงานแบบยาวๆ
อันนี้คือเติมเชื้อเพลิงหมดแล้วใช่ไหม
ดูด้วยนะดูว่าเติมเชื้อเพลิงหมดหรือยัง
หมดแล้วหมดแล้วผมไล่ดูหมดแล้ว
ตอนนี้มีสามสิบสี่นะข้างหลังเรือท้ายเรือเนี่ยมีสามสิบนะครับ
อันนี้คือเราจะแบบยาวไปเลยใช่ไหม
ผมว่า ผมว่าเพื่อการรักษา frame rate เราเราทำอย่างนี้ดีกว่าตัดตรงนี้
เติมเชื้อเพลิงให้หมดแล้วนะ
เรียบร้อยฮะหายไปหนึ่งเครื่อง
อ้าว
โดนกัดไปแล้ว
ทำไมอ่ะ ไอ้ปุ๊กปิ๊กกัดเหรอ
ไม่ใช่หนึ่ง ครับ ถึง สอง ครับ <chuckles>
โอเคมันต้องใช้กี่บล็อกวะสามโอเคสามเพื่อเป็นการรักษา frame rate ฮะหนึ่งสองสามเราจะวางไม่รู้ว่าเรารักษา frame rate
โอ้โฮ
หรือว่าเราจะทำลายทำลาย
ผมว่าเพิ่มว่ะ
frame rate วะเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะวางขนาดอย่างนี้เลยครับก็ถ้าความยาวเท่ากันเราก็จะได้อีกสามสิบเป็นหกสิบนะถ้าเป็นสามแถวก็จะเท่ากับเก้าสิบพอดีนะครับคือตอนนี้เสียงเกมผมหายไปแล้ว
ใช่ หายไปแล้วเหมือนกัน
เสียงเกมผมหายไปแล้วครับคุณผู้ชม
จะไปดูดิ ไอ้ติ๊บไก่เป็นไง บ้าง
ไอ้ติ๊บไก่มันนอนอยู่
อ๋อ เหตุการณ์มัน คุ้น ๆ ไง
เออ โอ้โห
นึกว่าไอ้นี่
มัน lag เซิร์ฟหรือว่ามัน lag เราวะเนี่ยคิดว่า lag เซิร์ฟนะเนี่ย
<laughs>
ไม่รู้นะ
ผมคิดว่า lag เซิร์ฟเดี๋ยวเดี๋ยวไป
มันเริ่ม
downgrade กราฟิกเครื่องเซิร์ฟก่อนอ่ะเป็นไงลื่นใช่ไหมเฮ้ยลื่นขึ้น
เหรอ เออแต่ลื่นนะ
ใช่ใช่
ลื่นขึ้นเยอะนะ
ลื่นขึ้นลื่นขึ้นนี่ไง
เออเออเออ
lag เซิร์ฟ lag เซิร์ฟครับถ้าเรามีสามแถวก็จะเท่ากับหกสามเก้าสิบเครื่องใช่ไหมถ้าเรามีแถวละสามสิบสามเครื่องก็จะเท่ากับเท่าไหร่เก้าสิบเก้าเลยครับ
อืม
ก็เท่ากับเราต่อออกไปอีกสามแถวอีกสามเครื่องแถวละสามเครื่องสามแถวก็จะเท่ากับเก้าสิบเก้า <laughs> ยังแค่มันเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> มัน
โคตรเยอะ
มันเยอะมากโอ้โห
เฮ้ย มันคือสิ่งที่คุณอยากทำไง
เออมันคือสิ่งที่ผมอยากทำแล้วก็ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ <laughs> ในการสนับสนุนความควายของผมมาโดยตลอด
<laughs>
ฟาร์มไม่มีบ่นเลยอะคุณผู้ชม
บ่นไม่ได้ บ่นเงินเดือนไม่ขึ้นน่ะ
ก็คิดว่าคงจะอยากรู้เหมือนกัน
อยาก ๆ มันอาจจะแบบจ๊วด แบบจวดจ๊าด แบบจวดจ๊าดปั๊ดดิโธ่เลยอะ
เออใช่มันอาจจะแบบว่าไปเหมือนแบบเฟอร์รารี่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เดี๋ยวไปดูให้แบบเกาะไหนแบบไกลสุด เดี๋ยว เดี๋ยวพุ่งไปเลย
<laughs> เราสามารถเดินทาง เดินทางด้วยความเร็วแบบโบเจก็โบเจเหรอวะ
<chuckles>
ไอ้มันรู้ว่า V เท่าไหร่นะตอนนี้แรงที่สุดในโลกคือ V เท่าไหร่ V สิบสอง
วี สิบสอง จะสู้วี
เออเนี่ยมึงเจอ
ร้อยได้ไง
V
<chuckles>
V หนึ่งร้อย
จะสู้ วี หนึ่งร้อย ได้ยังไง เฮ้ย เฮ้ย มันมาอีกแล้วว่ะ
ขาดอีกแล้วเหรอ
มัน มันเริ่มแหลกอีกแล้ว
ไม่มันก็ มันกระตุกอีกแล้ว
หนึ่งมันก็จะเท่ากับสี่เนี่ยแบบนี้ใช่ป่ะมันก็เท่ากับสี่ เฮ้ยเฮ้ยใช่แบงค์ยัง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 
ยังเหรอ
มันก็จะเท่ากับสี่ใช่ป่ะมันก็จะเพิ่มมาสี่ก็คือหนึ่งนับก่อนหนึ่งสอง
<laughs>
สาม
อีกแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดก็เท่ากับสามสิบหกนะครับแถวละสามสิบหกสามแถวก็จะเท่ากับเท่าไหร่สามสามสิบหกเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองหนึ่งร้อยสามหนึ่งร้อยสามเครื่องนะครับใช่ไหมหนึ่งร้อยสามเครื่องนะครับแล้วแล้วก็บวกกับเครื่องที่เรามีอีกสี่ก็เท่าเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดเครื่องครับคุณผู้ชม
ใช่ ร้อยเจ็ด ก็เป็นหนึ่งเป็นร้อยแปด แปดเป็นเลขมงคล
เออเพิ่มอีกหนึ่งอะหนึ่งเป็นร้อยแปดแล้วกัน
เออแปดเพราะเพราะอะไร
เออเลขมงคล
เพราะมันล็อกแปดไง
อ่า
เฮ้ย
เพราะว่าล็อกแปดอยู่แล้วผมว่าในเกมมันมันมันค่อนข้างมืดเดี๋ยวนอนดีกว่าไหมนอนดีกว่า
เลขมงคลเรื่อง
อืม
<chuckles> มาดูแสงสว่างเหรอ นอนยังอ่ะ
นอนแล้วเนี่ยขาดใครอะ
นอนแล้วเนี่ย
ใครยังไม่นอนอ่ะ ติ๊บไก่เหรอ่ะ
ติ๊บไก่เปล่า
ติ๊บไก่ก็นอนแล้วนะ
ใครยังไม่นอนอ่ะอันนี้นอนแล้วนะ
อ๋อสว่างแล้ว
นอนแล้วเหมือน
อ้าวเช้าแล้วดีกว่าเอาเช้า
มันเช้าแล้ว
เช้าเนี่ย timing ฮะคุณผู้ชม
เช้าแบบ เช้าแบบไม่รู้ตัว โอ๊ย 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 โอ๊ย
มันจะ lag ตอนต่อหรือเปล่าวะเนี่ย
ก็
สังเกตดูเดี๋ยวเวลาต่อเรือ
คือแบบ
lag
ก็ก็คือเครื่องเราเยอะแล้วอ่ะแล้วเราอยู่ใกล้เกาะใหญ่ด้วยอะคุณคิดดู
เออ
ใช่เหรอเราสามารถเดินทางจากยูโทเปียหนึ่งไปยูโทเปียสองในเวลาสองวินาที ผมต้องค่อยๆต่อนะคุณผู้ชมเพราะมันค่อนข้าง lag เอาวางเครื่องได้เลยกะลาสี
ใครมีเครื่องหาเชิญเลย
มีเครื่องวางเลยฮะ
มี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 
ผมจะเติมเชื้อให้
โอเคคิดว่าพอแล้วนะที่ฟาร์มมาเราคำนวณกันไว้แล้วครับคุณผู้ชมว่าว่ามันพอแต่ไม่รู้พอจริงไหมตอนใช้งานจริงมันน่าจะเป็นอย่างนี้เสมอ
อย่างนี้ปุ๊กปิ๊กก็ว่ายว่ายตามไม่ทันแล้วดิ
โอ้โห
เออ ไม่ทันหรอก
นอกนอกจากจะฉลามติดเทอร์โบอ่ะมันจะว่ายตามเราทันโอเค นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยว น่าจะพอดีแล้วเดี๋ยวผมวางเครื่องอีกเครื่องหนึ่งไปให้เป็นเลขมงคลนะฮะเป็นเลขแปด
อ๋อ อ๋อ
แล้วผมก็จะใส่ไม้เข้าไปตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้กราศีเรือของเราวางเครื่องแล้วก็ใส่เชื้อเพลิงนะส่วนเราก็จะรับหน้าที่ในการ คิว ซี นะครับ
ย่อมาจาก
อ่า quality control นี่
เฮ้ย
<laughs> ของจริง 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 ไม่ ไม่ ไม่เมค ไม่เมค
แต่ quality อะใช่แต่ว่า
ไม่ไม่
control ไม่แน่ใจนะ
เฮ้ย บังคับ บังคับ ปะโถ แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละครบแล้ว
ครบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ครับตอนนี้เราก็ทำการใส่เราทำการเติมเชื้อเพลิงนะแล้วก็ดูว่าเอ่อ
เครื่อง หมุนทางเดียวกันเปล่า
สวิตช์ไปทางเดียวกันไหม ลองไล่ไล่สับสวิตช์นะครับเราจะไล่สับสวิตช์ให้มันเดินหน้าโอ้ย
แล้วมันมาบังคับที่นี่เลยทีเดียวไม่ได้เหรออันนี้มันก็มีสับสวิตช์เดินหน้าถอยหลัง
โอเคไม่เอาไม่เอาเราเราสับอันนี้ทีเดียวเลยไง
สับสับสดเหรอ
แบบกด กดสตาร์ทจวดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสับสดงดมาโคร
โอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้เรา <laughs> ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราก็มีเครื่องเรือทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดเครื่อง
<chuckles> เอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปหาดูเกาะไกลๆก่อนแป๊บนึง
ว้า ว ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราได้ทำการเอ่อขึ้นสมอไว้อ่าตอนนี้เรือเราสามารถเดินทางได้ด้วยแรงลมนะครับแล้วก็ใบพัดเอาแบบตรงตรงฉิวไปเลยเดี๋ยวผมจะรับหน้าที่นะครับในการสตาร์ทเครื่องแล้วเราจะดูว่าเรือของเรานั้นไปเร็วขนาดไหนนะครับอันนี้สมอ
เนี่ยคุณเลี้ยวหน่อยเลย
สมอสมอขึ้นเลยใช่ไหมสมอ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเนี่ยคุณเลี้ยวไปหน่อยเนี่ยไปยูโทเปียเนี่ยทางขวาเนี่ย
ยังยังสมอยังสมอยังไม่ขึ้น ต้องดึงขึ้นแบบนี้อ่าสมอขึ้นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อันนี้สมอลง
อันนี้สมอลุง
เข้าลงเหรอ
โอ้โฮ
โอ้โหนี่เล่นมากี่วันแล้วเนี่ย
โอ้โหจบแล้ว
เออ
ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวไปทางยูโทเปีย อ่ะ
ถ้าคุณกดสตาร์ทคือไปได้เลย
ดูดูนะว่าจะไม่มีฝั่งไหนติดติดใช่ไหมติดเกาะโอเคฮะคุณผู้
ไม่มีไม่มี
ไม่ ไม่เห็นเกาะนะ
ชม และช่วงเวลาที่รอคอยก็จะได้มาถึงแล้วเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ทั้งหนึ่งร้อยแปดเครื่องและเราจะสตาร์ทในสามเกาะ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 ให้แน่นเลยนะเกาะให้แน่นเลย
อ่า เออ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 
ผมเตรียม
สาม
กออยู่กออยู่
ตัวเกมเตรียมตัวเกม crash แล้วเนี่ย
สอง เอ้ยเดี๋ยว save ก่อนดีกว่า
<laughs>
เซฟ ๆ <chuckles>
โอเค save สามสองหนึ่ง
ฮะ โอ้โห
โอ้โหเท่าเดิมเป๊ะ
โอ้
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โห
ทำไมมัน
เท่าเดิมเป๊ะ
ทำไมมัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดู
เนี่ยใครข้างหลังอ่ะหมุนนะแต่ความเร็วเท่าเดิมเป๊ะ
มัน มัน
<chuckles>
เฮ้ยตัวเลขไปไวอยู่ ตัวเลขก็ไปไวอยู่
โอ้โฮ นี่ไหวแล้วเหรอ?
อย่างนี้อยู่แล้ว มันไปไวอย่างนี้อยู่แล้วถ้ามีมอเตอร์
โอ้แต่ แต่ว่าแหลกจัด
โอ้โอ้
ดูของข้างหน้ายังแบบลอยช้าอยู่เลย
โอ้ย
เออถ้าโอ้โห
โอ้โฮ
เอ๊ะ
มันผิดผิดหวังจัด
อง ไม่ไม่องศามันองศามันไม่ได้วะ
ดูดิ องศาอะไรอะ
ต้องขนานข้างนะ
ขนาดข้างเหรอไม่น่าเกี่ยวอะดูจากทรงแล้วอะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมันมัน
เออ มัน
มันมัน
มันกระตุก <laughs>
มันมันแหลกครับมันกระตุกเลยมันพัดจนแบบกระตุกเลยฮะ
มันกระตุกเลย โอ้โหเสียง
คือคือเสียงเสียงมาแบบแบบมาเป็นช่วง
คือ
<chuckles>
ๆเสียงหายหายอ่ะมามาหายหายแล้วเสียงอ่ะ
โอ้โฮ
โอ้โหนี่กูฟาร์มมาไม่ได้หลับไม่ได้นอน
โอ้โฮ
ทั้งวันทั้งคืนนี่เพื่ออะไรเนี่ย
ความคิดผมนะ แบบพุ่งปี๊ด
เออ
เออ
แบบสปีดโบต ไอ้เหี้ยนี่หันไปเกาะเพิ่งหาย
โอเคว่ามันจะฉิวเลยอ่ะเฮ้ยหรือว่ามันอาจจะมีเครื่องบางเครื่องบั๊กเราต้องเราต้อง
อย่าเพิ่งหมดความหวัง
เออเออให้มันไปทางเดียวกันยังไง
เฮ้ย อย่า
ฮะ
เหมือน เดิม
<laughs>
เหมือนเดิมเลย
<laughs>
โอ้โหโอเคฮะคุณผู้ชมครับก็จบไปนะฮะสำหรับเครื่องเรือหนึ่งร้อยเครื่อง
โอ้ เอาชีวิต เอาชีวิตอีกร้อย
นะฮะ
วันกูคืนมา <chuckles>
<laughs> ยังไงก็ขอกราบขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ก็ถือว่าสังเวยความอยากรู้ไปนะเนี่ยเนี่ยคือเห็นไหมผมอยู่ข้างๆเรือมันก็มันก็ไปช้าผมคิดว่าผู้พัฒนาเขาน่าจะล็อกความเร็วไว้นะ
ค่ะ เราก็น่าจะล็อกความขยันของเราไว้นะ เอาจริง ๆ แล้ว
เราว่ายว่ายน้ำช้ากว่าเรือเนี่ยเฮ้ย
คุณต้องมีไม้พาย
เออว่ะ
เฮ้ย
เออว่ะ
คิดว่าไงถ้าสมมติแบบมันมันไปช้าเพราะว่าแบบมันกระตุกไง
เออว่ะ
เออ ว่ะ
เป็นไปได้นะ
หรือเพราะเซิร์ฟมันกระตุกหรือเปล่า มันเลยไปช้า Frame rate เลยวิ่งช้า
ไม่ผมว่าผู้พัฒนาแม่งล็อก <laughs> ล็อกความเร็วโอเคครับคุณผู้ชมก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่ทำการรับชมคลิปนี้มาก็เจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บๆ